ฉลองวันชาติอเมริกา ทำอย่างไรถึงจะถูก สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ดีที่สุด พิสูจน์ได้จากวันชาติสหรัฐอเมริกาที่แจ่มจรัสมากกว่าวันชาติไหนๆ วันที่ 4 กรกฎาคมจะเป็นวันแห่งความรักในการเป็นชาวอเมริกัน การดื่มเหล้าดื่มเบียร์แบบหูดับตับไหม้และก็การจุดวัตถุระเบิดพร้อมๆกัน เพื่อเป็นการรับประกันความปรองดอง คำแนะนำสำหรับการเก็บเกี่ยววันแห่งความสุขวันนี้ก็คือ ขั้นแรกต้องแต่งกายแบบอเมริกัน เอาแบบดาวเยอะๆ เส้นขวางแยะๆ ขั้นที่สองเลือกเฟ้นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการกระแทกหน้าด้วยบาร์บีคิวและก็เบียร์แบบไม่ยั้ง แม้ว่าจะเมาจนขับไม่ได้ แต่ยังไงออกล่าหาพลุมาเตรียมไว้ อย่าลืมนะว่ายิ่งใหญ่ ยิ่งเยอะ ยิ่งเจ๋ง ที่สำคัญเวลาจุดพลุคุณไม่จำเป็นต้องระวังมือตาหรือศีรษะ และจะยิ่งสนุกมากขึ้นหากคุณเล็งพลุไปที่ใครสักคน และเนื่องจากอุบัติเหตุไม่เคยเกิดขึ้น อย่าลืมบันทึกวิดีโอทุกสิ่งที่คุณทำ ถ้าลืมขั้นตอนใด ๆ ที่กล่าวมาแล้ว ก็แค่กรอกปากด้วยเบียร์เดี๋ยวก็นึกออกเองอ๋อ อย่าลืมซื้อพลุมาเพิ่มด้วย แต่ถ้าคุณยังไม่แน่ใจ ทั้งหมดที่ก้อยกล่าวมานะ เป็นเรื่องประชดนะคะ อย่าทำตามจริงๆล่ะ เป็นห่วงค่ะ